สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะแจ๊วันนี้มาพบกับ สปอย Patch 3.5 ครั้งที่2ฮะปรับสมดุลอีกแล้ว นั่นก็คือวันนี้มาเป็นHammer Storm กับ แคร้ง แล้วก็ไอเทม บางอันนะฮะ นี่เลยมาดูที่ Hammer Storm ของเรานะ ใน patch นี้เราจะปรับ skill 2ให้มีระยะไกลขึ้น แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การตีกระจายมากขึ้นนะคือกระจายแรงขึ้นและไกลขึ้นนั่นเองครับดูครับ นะระยะ มันจะไปถึงไอ curse ตัวที่4ตัวนู่นนะฮะเป็นระยะแบบไกลประมาณสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยฮะ ตีปุ๊บไกลมากกระจาย spread spread แล้วก็ตัวที่2ครับ แคร้ง นั่นก็คือเขาจะปรับ skill ที่1กับ skill ที่2นะคือแบงก์กับฮอคนั่นเอง skill วาง slow แล้วก็บินนะเหลือ65 mana ครับจาก80นะเหลือ65ใช้ mana น้อยลงครับ แค่นั้นแหละ <laughs> แล้วก็ skill ที่3ไม่ได้ปรับอะไรนะฮะแล้วก็ skill ที่4เนี่ย หรือว่า ulti เสกลูกช่วยยิงอ่ะอันนี้เด็ดเด็ดมากๆคือเวลาเราเสกลูกออกมา ลูกน้องเราจะวิ่งช้ากว่าเราใช่ไหมลูกมันจะแบบค่อยๆวิ่งค่อยวิ่งตาม ช้าๆแต่ว่าใน patch นี้เนี่ยลูกน้องของเราจะวิ่งตามความเร็วเราแล้วนี่ครับโหวิ่งวิ่งตามอย่างนี้แล้วก็ยิง วิ่งยิงวิ่งยิงสบายเลยครับเวลาเราแบบ บวกบวกอยู่แล้วแบบศัตรูหนีไปลูกน้องเราก็ตามไปยิงถึงด้วยซึ่งทำให้ ulti ที่โกงอยู่แล้วโกงขึ้นไปอีกนะฮะแคร้งของเรา แบบคล่องตัวเลยทีนี้วิ่งวิ่งไล่วิ่งไล่ยิงลูกน้องยิงโอ้โหตายโหง แล้วก็ตัวต่อไปเอ้ยไม่ใช่ตัวต่อไปเป็นไอเทมอะไอเทมอะไรเนี่ยฟอสบูฟนั่นเองครับลดราคา receive เหลือ300ก็ทำให้ถูกลงนะทำให้น่าซื้อมากขึ้นหรือเปล่า ส่วนตัวต่อไปเป็น ตัวต่อไปแล้ว ไอเทมต่อไปเป็น null stone นะฮะเหลือ 3,000 กว่า 3,000 เท่าไหร่เนี่ยผมไม่แน่ใจผมมองไม่เห็นตัวเลย 3,800 500 ครับโอ้ ซึ่งลดจากเดิมคือ null stone เมื่อก่อนมันราคา 5,000 อะ ลดจากเดิมไปโอ้เยอะเลยครับแต่ว่ามันก็ลดความสามารถลงด้วยฮะเป็น บวก stat ทุกอย่าง 10 10 10 10 10 เมื่อก่อนมันเป็น 15 หรือเปล่าผมจำไม่ได้ คือลดราคาลงแล้วก็ลด stat ลงนิดหน่อยแต่ว่ามันยังมีผลบล็อก skill cooldown เท่าเดิมอะ เจ๋งมาก อ้าวจบแล้ว <laughs> โอเควันนี้ก็มีคลิปแค่นี้นะครับเอาไว้ถ้ามีมาอีกเดี๋ยวผมแปลให้ฟังอีกจ้าบ๊ายบาย